ในอดีตเนี่ย ในการลงทุนเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าแค่แค่ลงแรงนะครับ แล้วก็มีนาในการทำ
ไทยซัพพลายจำกัด รองศาสตราจารย์ดรกฤชพรนำนาผลค่ะ
ไทยมารวมไว้ในที่เดียว เทรดวีให้คุณช็อปสินค้าอุปโภค บริโภคที่ถูกใจได้ง่าย ๆ เราคือศูนย์รวมแหล่งของกินของ
นะซึ่งส่วนใหญ่ นะครับข้าวหอมมะลิก็เป็นพี่น้อง ชาวอีสานบ้านเรา ก็หวังว่าการเริ่มต้นเซ็น เอ็ม โอ ยู
เนี่ยเงินเราหายไปประมาณเท่าที่มีตัวเลขขึ้นมาก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ล้านต่อปี
ของกลุ่มเอ่อ Natural Thai Supply ที่เราจะทำ เอ็ม โอ ยู กันวันนี้
อืมค่ะ
อันนี้ก็หลักที่เราคุยกันแล้วนะครับ
ค่ะ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาจน
ที่จะพัฒนานะคะทั้งผลิตและแปรรูปทั้งข้าวและก็ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะคะและผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เป็นของชุมชน ในของประเทศไทยและก็ที่จะไปสู่ สากลในหลายๆประเทศจะได้รู้จักโดยเฉพาะเรื่องของข้าวหอมมะลิค่ะจึงมีการวิจัยและพัฒนานะคะที่หลากหลายค่ะ
เน้นที่จะให้สินค้า ที่จะขึ้นแพลตฟอร์มเป็นสินค้าที่เป็นเกษตรอินทรีย์จริงๆ
ค่ะ
มีคุณภาพเป็นออร์แกนิกจริงๆ แล้วก็มี
ค้านั้น มีตรงตามคุณภาพทั้งมาตรฐานไทยและมาตรฐานสากลค่ะ
ค่ะ เวลาที่ผู้บริโภคทั่วไปที่จะซื้อสินค้าทั้งทีเนี่ยเขา
ท่านได้ขายในในแพลตฟอร์มนี้แล้วนะคะท่านก็จะได้ คือ มีผลกำไรจากที่ท่านได้ลงทุนแต่ว่า
สวยงามเป็นอย่างมากนะคะ แพลตฟอร์ม e-commerce Trade We Thai และบริษัท Natural Thai Supply
ถ้าอยากได้เก้าอี้ว่างมันก็ไม่ได้
และในขณะนี้ต้องกราบขอบพระคุณทางด้านของ
แพลตฟอร์มนี้นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้พี่น้อง ชาวไทยทุกคน ได้มีสถานที่ที่จะนำสินค้าขึ้นบน ออนไลน์ เพื่อที่จะขายทั่วโลก เพราะฉะนั้นเราก็พัฒนาแพลตฟอร์มนี้มาได้ สาม ปีแล้วนะครับ ขาย นอกจากเราจะได้เป็นเจ้าของ สินค้าในแพลตฟอร์มนี้แล้วเรายังมีสัดส่วน ที่จะลงไปสู่พี่น้องอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากผลกำไรที่เกิดขึ้นในฐานะที่เราเป็นบริษัทวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ ส่วนเป้าหมายในปีนี้เราก็ตั้งเป้าว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย จะได้มีร้านค้าซึ่งอยู่ใน on ground ในนามชื่อดีๆมีสุขช็อป ยี่สิบ ร้านค้าต่อหนึ่งจังหวัดก็ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด ส่วนออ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 นไลน์บน Trade We เราก็คาดว่าจะมีสินค้าสักแสนรายการ ในการขึ้นแพลตฟอร์มในปี หกสี่ นี้
เรามี พันธกิจที่จะส่งเสริมยกระดับ สำหรับสินค้า ในการแปรรูปและการผลิตที่เป็นผลผลิตทางการเกษตรทางข้าวค่ะเพื่อที่จะสามารถขายได้ ในราคาที่ ที่พึงพอใจสำหรับผู้ที่ผลิต แล้วก็ที่สำคัญก็คือสินค้านั้นต้องมีคุณภาพ ดังนั้นเราจึงเห็นว่าการขึ้นขายในยุคของโควิด สิบเก้า จะต้องใช้เรื่องของ อีคอมเมิร์ซ เรื่องของตลาดออนไลน์ จึงจะช่วยชาวบ้าน จึงจะช่วยผู้ผลิตก็คือเกษตรกร จึงจะช่วยผู้ประกอบการรายย่อย หรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการอื่นๆ ที่จะสามารถกระจายสินค้าไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่สำคัญก็คือทำอย่างไรเมื่อจำหน่ายสินค้าแล้ว จึงจะมีระบบที่จะมาช่วยให้การขนส่งให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้ายังไม่ไม่สามารถที่นำสินค้านี้ขึ้นเป็น ก็คือว่ายังถ่ายรูปยังไม่เป็นไม่ได้ เราสอนให้เราจะพัฒนา ถ้าสินค้ายังไม่มีคุณภาพตามมาตรฐาน เราก็จะช่วยยกระดับและพัฒนาให้ อย่างเช่นที่อยู่ด้านหลังเราก็พยายามที่จะสร้างเครือข่ายนะคะประเภทของที่เป็นอุปโภคบริโภคที่มีอยู่ในชุมชน ถ้าอยากจะเอาขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ Trade We Thai ก็ ต้อนรับค่ะ
พูดง่ายๆอันนี้ก็คือตลาดห้างสรรพสินค้าออนไลน์แต่มันอยู่บนอากาศเท่านั้นเองก็จะมันจะมีคนเข้ามาดูได้ทั่วโลก
เป็นเม็ดค่ะ อย่างเช่นเราแปรรูปข้าวนะคะไปเป็นน้ำมันรำข้าวค่ะข้าวหอมมะลินะคะก็ไปเป็นน้ำมันรำข้าวหอมมะลิตัวนี้คือข้าวหอมมะลิมาตรฐานอินทรีย์มาตรฐานสากลได้รับการรับรอง ยู เอส ดี เอ อเมริกา เอ็น โอ พี แคนาดา แจ๊ส ญี่ปุ่น และ อี ยู สหภาพยุโรปค่ะเราก็เอาน้ำมันรำข้าวนี้มาทำเป็นเซรั่มค่ะบำรุงผิวหน้านะคะ คุณสมบัติของข้าวมีเท่าไหร่แต่น้ำมันรำข้าวมีหกเท่าของข้าว สิ่งที่อยู่ในข้าวคือสาร anti-aging ค่ะสาร antioxidant ค่ะนิยมชมชอบนะคะค่ะทาได้เลยค่ะเซรั่มแกะขวดเลยแอนแอน